เราบูชาวัตถุกันเยอะเกินไปแล้วอะในสิ่งที่เราต้องการจริงๆในชีวิตนะคือการดำรงอยู่นะก็เป็นแค่ปัจจัยสี่ นอกเหนือจากปัจจัยสี่อะ ชีวิตของเราอะ มันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเยอะยอมรับโดยโดยดุษฎีว่าตัวผมก็เป็น แต่เพียงแต่ว่าผมก็พยายามเอาธรรมะเข้ามาแล้วก็จะปฏิบัติให้ได้อย่างน้อยๆอ่ะเราละความยึดติดในลาภวัตถุสักการะต่างๆและเราเห็นความจริงตรงนี้ว่า แม้มีลาภก็เสื่อมลาภแม้มียศก็เสื่อมยศเสื่อมยศนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นในวันเนี้ยมันรอวันเสื่อมและแตกสลายอย่างเดียว แล้วสิ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เป็นอนัตตาคือมันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถควบคุมได้ นะครับ พอ จบจากภพชาตินี้ไปทุกอย่างที่เราอยู่เนี่ยก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้นะ มีแต่ตัวเราเนี่ยแหละตัวขนาดตัวเราต้องทิ้งไว้ในโลกนี้เลย แล้วสิ่งที่จะติดตามตัวเราไปตลอดไปเลยนะก็คือสิ่งที่เราทำไว้นั่นแหละก็คือกรรมของเรา มีกรรมเท่านั้นแหละครับที่เป็นของเราจริงๆ อันอื่นเนี่ย ไม่ใช่ของเรา ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยแต่สิ่งที่แน่นอนจริงๆนะ แล้วก็สามารถการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเป็นของเราแน่ๆเพราะไม่มีใครเอาสิ่งนี้ออกไปจากเราได้ไม่มีใครเอากรรมที่เราทำออกไปจากเราได้ไม่มีใครสามารถเบี่ยงเบนกรรมที่เราทำให้น้อยลงได้ไม่มีใครดลบันดาลให้กรรมของเรามันหมดไปได้เป็นไปไม่ได้ครับ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้จริงเราก็ต้องเห็นแล้วว่าการที่เรากราบไหว้ร้องขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เราไปนิพพานกันหมดแล้วเนอะเราไม่ต้องปฏิบัติหรอก ถูกไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขายังมาช่วยเหลือเราเนี่ยเขายังไม่ได้ไปนิพพานเลย เราจะเชื่ออะไรเราจะมีความเห็นแบบไหนมันก็มันก็อยู่ที่ตัวเราอ่ะ อืม เนอะสุดท้ายก็มันอยู่ที่การกระทำของเราทั้งนั้นอ่ะสิ่งที่เราทำในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกความคิดความพูดการพูดการกระทำอ่ะมันส่งผลหมด มันส่งผลให้แสดงผลเสมอ นะครับ ดังนั้น ถ้าเข้าใจความจริงชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมมันจะไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่า เราจะเป็นอิสระต่อสิ่งที่มาปรุงแต่งเราแล้วกันสิ่งที่เราพยายามยึดติดสิ่งที่เราพยายามจะโหยหาสิ่งที่เราพยายามจะทะยานอยากใช้ด้วยกิเลสใช้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงเพื่อให้ได้มันมาเนี่ยมันจะแตกต่างออกไป นะครับมันก็จะเหลือเพียง ความเข้าใจ ว่าสิ่งที่ต้องทำคืออะไรแต่มันก็จะไม่เข้าไปหลงไง คือถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับไม่ได้หมายความว่าวันนี้ปฏิบัติธรรมแล้วต้องกินแบบกินแบบ เอ่อกินอาหารไม่อร่อยกินอาหารแบบว่าเอ่อเรียกว่าไงอ่ะห้ามกินของอร่อยเดี๋ยวจะยึดติดเดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นไม่เกี่ยวนะครับคือมันไม่ได้หมายความว่าวันนี้เราปฏิบัติธรรมแล้วเราจะไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้เราสามารถใช้ได้เหมือนเดิมแต่ว่าเรารู้ว่าสุขและทุกข์มันไม่เที่ยงแค่นั้นเองเราเข้าใจความจริงแล้วเราสามารถใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้นะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยปฏิบัติธรรมน่าเบื่อจังเลยต้องกินอย่างนั้นต้องกินอย่างนี้ต้องกินเหมือนเดิมต้องกินอาหารที่ไม่ได้มีความอร่อยมากเดี๋ยวจะทำให้ยึดติดไม่จริงนะครับไม่จริงเลย นะครับเราสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมในฐานะที่เราเป็นฆราวาสเราสามารถทำทุกอย่างได้ที่เราเหมือนที่เราเคยทำแต่สิ่งที่เราจะทำเพิ่มเติมก็คือว่าเราต้องเห็นความจริงในสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ทุกๆกิจกรรมที่เราทำทุกๆความเป็นจริงที่เราแบบ สัมผัสอยู่อะเราต้องเห็นให้ได้ว่าแม้สุขก็ไม่เที่ยงแม้ทุกข์ก็ไม่เที่ยงเราเห็นแล้วเราก็รู้ว่าไอ้สิ่งนี้มันไม่เที่ยงไอ้ความอยากที่จะเข้าไปยึดไอ้สิ่งที่จะเข้าไปหลงเนี่ย วางตรงนั้นลงไอ้ความอยากที่กระทำต่อความทุกข์เนี่ยหรือความหลงที่จะเกิดขึ้น วางลงพอวางลงปุ๊บเราเป็นอิสระแล้วเราก็สามารถทำสิ่งต่างๆได้เหมือนเดิมนี่ผมเคยบอกว่า อย่างเวลาเรากินข้าวอ่ะ เรากินแบบหลงเรากับกินแบบรู้นี่คนละเรื่องนะ เคยเห็นคนกินแบบหลงไหม หลงมัวเมาในอาหารน่ะ แบบโอ้โหกินแบบ กินไปแล้วก็แบบชมไปแล้วก็ชื่นชมแบบตะกะกินแล้วก็แบบไม่หยุดแล้วก็แบบโหหลงแล้วก็แบบมีความสุขเพลิดเพลินอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยพออิ่มเสร็จก็แบบเสียใจอยากจะกินอีกแล้วก็ตื่นมาอีกวันนึงอยากกินอีกก็กระวนกระวายวิ่งตามหาของที่จะกินอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอารมณ์มันไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ผู้ที่รู้เนี่ยก็คือว่ารู้ว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่เข้ามาปรุงแต่งวางสิ่งนี้ลงแต่ยังสามารถกินสิ่งนี้ได้เหมือนเดิม มันก็กลายเป็นกินแบบผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิเราสามารถเห็นตรงต่อสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างตรงไปตรงมาแต่ก็ยังสามารถกินและอร่อยได้แต่กินและอร่อยแม้ความอร่อยแม้ความสุขที่เกิดจากความอร่อยก็เป็นการปรุงแต่งจิตเช่นกันมันก็เกิดแล้วมันก็ดับ อืมให้เราเห็นสัจธรรมตรงนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแบบเนี้ยตลอดเวลา นะครับมันไม่ได้มีอะไรที่จะสามารถยึดติดหรือเข้าไปยึดจับได้เพราะถ้ายึดจับในสิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่ทุกข์ทันทีครับ ยึดทุกข์ก็ทุกข์ครับยึดสุขก็ทุกข์ ยึดปุ๊บทุกข์ปั๊บ นะครับ